สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ป้าหวีสิมา นึ่งข้าวฮางสู่เบิ่งจ้าที่ลูกชายฟ้าตีให้เบิ่งมื้อนั้น <coughs> ครัวป้าหวีประมาณนี้ล่ะจ้ะ แต่ป้าหวีบ่ได้นึ่งอยู่ในครัวจ้ะเพราะว่ามันเตาถ่านนึ่งอยู่ข้างนอกจ้ะ ตามมาดูค่ะ นึ่งอยู่ข้างนอกพี่ค่ะ นี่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 ไง แบบนี้จ้า ข้าวฮางเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะ แมวน้องแมวหลายหลายเด้อพี่น้อง กะสิประมาณนี้ล่ะจ้า หอมทะลุจออยู่บ่พี่น้อง <laughs> มันจะออกกลิ่นหอมๆจ้ะคือข้าวเหมานี่จ้ะ เอาไปเฮ็ดขนมไทยก็ได้จ้ะเฮ็ดพวกขนมพวกสังขยา จะออกกลิ่นหอม ดูบรรยากาศรอบข้างค่ะ ดังไฟอยู่ข้างนอกนี่พี่น้องเอ้ย จ้ะ แม่เพิ่นหนาวนั่งอยู่เก้า ก้นเตา แมวก็ได้ นั่งอยู่ก้นเตา
ยังไง เออถึงเขามาบ่
นึ่งข้าวฮาง
บ่เอาห้าง
นึ่งข้าวฮาง
กินได้ไหมเด้อ
ได้เลย
เด้อ
รถนี้ยายมีให้เขาให้มาอยู่บ่ ก่อนสิ
กำลังต้มอยู่
ไอ้แบ่ง เขาบ่วงหน่อยนึง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ เฮ้ย มายกหวดไปก่อยแน่ ยกหวดไปก่อยแน่ พาไปใส่ ใส่กล่องพี่น้อง
จอยายมันงามเลย
ยกไปเลยค่ะ
ลงไปโอ้
หอมห่วยๆ ตามไปที่ตามไปดู อ่ะ
วันข้าวเหมาเนาะ จะเงยห่วย
เขาห้างพี่น้องเขาห้างหอมทะลุจอบ่พี่น้อง ได้กินอยู่บ่
ตาแซ่บ
เอาไปเห็ดถั่วขัดสังขยาหอมดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดข้าวหลามเนาะ
ไข่ไข่เออข้าวหลามก็ได้
ใส่ข้าวหลามหอมห่วยบ่ต้องใส่อย่างอื่น พอมันอยู่แล้วข้าวใหม่
ตอนหนึ่งตากนั่นบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งถ่ายเอาแต่ตอน หนึ่งมาใส่กล่องใส่กระติบนี่ค่ะ เอาเขาเลย เอากระติบเลย
กินบ่ต้องมีแนวกลับก็กินได้มันแซ่บมันมันอยู่แล้ว
ผู้มากหอม ไม่ต้องใส่น้ำตาลใส่อะไรมันก็อร่อย อย่าด่ามาเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่ถุงมือ บ้านๆนี่จ้ะ นี่จ้าข้าวฮางจ้า คลิปนี้ก็ไปซ้ำนี่สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า